เครื่องบินอะไร
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับมากินข้าวด้วยกันนะครับเย็นนี้ครับกับเมนูอร่อยๆของพวกเรานะครับ
เครื่องบินอะไร
ที่เราฟังมาไงที่
แซ่บหลายครับพี่น้องเมนูต้อง
หน่วยรบที่เขาซ้อมอยู่
อร่อยแท้ๆตำนะครับปลาเผา
นั่นแหละ
แต่เราใช้วิธีอบหม้อไฟฟ้าความร้อนเอาครับ
การบิน
ไทย
แล้วก็นี่ครับ
ทหาร ทหารการบิน
ต้มจืด
อ่านกันดี
อืมของไทย
ไทย
ต้มจืด ไปลุยกันเลยครับผม แมงกะพรุนเนี่ยเนี่ย
ป่าห้าวนานใหญ่ทำในเทเนาะก็ลองไม่ได้ซื้อเขา
อืม อืม
ตั้งร้อยแปดบาท
เออเขาเผาให้พร้อมบ่
เขาเอานี่แล้ว
มันคือแพงแท้
โอ้โห
มันโลละเก้าสิบ
ปั่นบางอย่าง
โลกว่า
อืมมันโลกว่า
ปั่นบางอย่างโลกเอาสิบางอย่าง
เก้าสิบหมดแล้วโลกว่า
อืม
โลขึ้น
อืมก็ ครับพี่น้องก็ข้าวเหนียวเยอะ
วันนั้นเกิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็บ่ได้กินหยังแต่ละมื้อ
อืม
ข้าวเหนียวผัดเมื่อติบ
กินด้วยได้ไหมอันนี้ป่ะ
ปลาลูกนะกินได้
ในแม่งกระบุนด้วย
กินไปชิ้นหนึ่งมันมีตัวเดียว นี่เนื้อปลาต้ม
อันนี้คืออะไรนะ
ปลา
บอกลูก
แม่ป๋า
ต้องเก็บเบือบเนื้ออัน นั้นนะเนื้อปลาลูก
หืม
เอาอันบวงกดเนื้อปลาด้วย
โอ้ส้มตำรสจัดเลยครับ
อืม
พร้อมหน้าพร้อมตาพวกเราครับผม
มันจะสุกอยู่บ่ล่ะ
ซุก
สุกกับปลาสุกกับเครื่อง
ซุกคำอบเอาค่ะ
อืม
คำปิ้งเอาละบ่ซุกใหม่ก่อน เดี๋ยวปลาเราโตเท่านี้เราก็ไม่ได้ซื้อแล้ว
มันใหญ่แล้วแม่
ปลานิลน่ะแหมปลานิลยังจิ๋วอยู่
ปลาอื่น
หักกะเหลี่ยงตัว
มาตรฐานคิดก็คือมีแล้วปลานิ่น มันทำซีเนียว ตัวซ้ำซีเนียวเนี่ย ภาษาอังกฤษ อาจารย์แต่มันหลอนแล้ว
มันดองเหรอ
อืม
เพราะว่ามันเป็นปลานิลธรรมดาปลานิลขี้แบ้
มันมันมีปากสีชมพูอยู่เลย
มัน มันโมเมนปลาซีพีติ นี่ปลาปลาซีพีปลา
มันมีบางตัว
อันนี้ธรรมดาบ่ใหญ่นะทำซีนิ้วยังไง
มีปลาตัวปาก
ปลานิลธรรมดาฮะ
ปากสีชมพูอยู่ บอก
ปลานิลธรรมดาปลานิลน้อยๆนั่นแหละที่มันออกลูกตลอดฮะจากนั้นมันก็สิ
อืม
อืม
ออกลูกแหละ
ใช่ตลอด
เทมันในสระตาแล้วขายตลอดตัวละบาท พอมาซื้อแหละได้ห้าร้อยได้สามร้อย
กลุ่ม กลุ่มแดงๆนะจักลูกปลายังรอมันใหญ่ก่อนลูกยันลูกปลานิ่นแท้ๆ
ปลาใหญ่อะ
ปลาน้อยปลาลูกปลานิลเนี่ยแหละเขามาซื้อ
อืมปลาคอบ่
ยันลูกปลาคออีกแบบนึงแหละมันไปเป็นหมู่
ขายตัวละบาท
อืม
ผมซื้อ
ใช่บ้านที่ก็ไม่ เกิน
ไม่เกินเดือน
แม่จับตายเห็นว่าเห็นว่าหลุมลึกแต่ว่าน้ำตื้นๆถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ย
คนก็ซื้อไปเลี้ยงลูก น้ำไม่แม่บ่ถึง
แล้วก็จะเอามา
อืม
หนูระวังตกเด้อ
ส้มตำอร่อยลูก
แซ่บแต่ว่า
ส้มตำเผ็ด
เผ็ดไอ้เพิ่งกินไม่ได้
ไม่เผ็ดนะพอดี อร่อยมาก
หนูกินแล้ว
นะ ลองยังมา
หนูกินไปแล้ว
ให้พ่อจุ๊บให้ไหม
ว่า
<laughs> แหม พอดีกินได้ลูก
เนี่ยนะ
อืมพ่อสดเลยส้มตำพอดี มะเขือเทศแพงช่วงนี้นะครับ
ร้อน <laughs>
ฮะ
ฟางให้อยู่ นี่เขาบอกกินของกินแต่เนาะ
อืม มาใส่เขา
อืม
อะไรนะ
ได้มาไหมวันนี้นะ
อะไรนะ
อะไร
ที่เบิกทุนนะ
เออลืม
เอ้าบ่ได้เสือ
พ่อก็เข้าไปเอาดิ
อะไร เอาอะไรพี่
เบิกทุน
ที่เอามาเบิก
ห้องการเงินอยู่อาคารไหนแล้วลืมเนี่ย
เรียนนะนะ ป้องกันเงิน
อาคารไหนวะ
ไม่รู้นะ
ไม่ใช่อาคารสามเหรอ
ไปว่าเป็น
เอ้ยอันนี้ยังไม่ตายอันนี้ยังไม่ตาย
โอ้ มีแต่แนวห่อนๆ <laughs> ต้มกระห่อนปลากระห่อน
เอ้าทำไมไม่กินล่ะลูก
เขาก็หอดดิ
เอากระห่อน
กินอีก นั่งลงดีๆ กินข้าวเยอะ
อืมครับ
เออ
ๆอ่ะ
เอา
เอาอิ่มละ
หนึ่งครั้งแล้ว เออสองครั้งแล้ว
แบบว่า
กินเยอะๆลูกนี่จะคนใจจ้อย
กินแล้วไปเข้าห้องน้ำนะ
เพราะมันไม่เห็นนะนะที่พ่อทักทักไปถามครูนะ
เก่ง
เหรอ
ครับมันไม่เห็นในไลน์มันไม่เห็น
โอเคไหม
พ่อก็ย่ายอ้วนพ่ออย่างข้ากินเขา
อืม ตับมัน
กับบ่พากินแห้งบ่กิน
ทำไมอยู่โรงเรียนหนูชอบหาวนอนตลอดเลยเวลานั่งสมาธิ
ตับปลานิล
เองอะนะ
เอ๊ะธรรมดาฟังเสียงนั่น มันแต่เขานอนค่ะ
อืม
กินอีก กินเยอะๆ ให้มันมีอะไรไปอยู่ในท้องบ้าง
หนูมีแล้ว
ญี่ปุ่น
กินอีกห้าคำ
เผ็ด
มีกินข้าวไม่ปวดที่
กินปลาจะซื้อปลาตัวบักใหญ่มัน
ไม่ปวดอึ ไม่พอจะ
อืม
อื
พาไปหาหมอ
ม
เอาตับปลาให้แกกินนะ
หนูอยากกินสปาเกตตี้
โอ้ยแน่เพิ่นอยาก
โอ้มันก็บ่มีแล้ว
โบโลน่า
แค่อยากกินนะเองมหนึ่งย้ายไปลง้เก้าคือแค่อยากกินอะ
ทาโก
อืม
แล้วไปสั่งเขา
ในเมืองเต๊ะมีหอนแฮมเบอร์เกอร์
ว่า
อยากกินสเต็กเนื้อวากิว
ชอบเลยไม่มี
อืม
ห้าดาว
เหรอ เนื้อวากิว
แต่ไม่มีตังค์
เออใช่
วันนี้กินตอนที่เองรอมหนึ่งแล้วย้ายไปลงแล้วเองไปเรียนลงเก้าเองจะได้กิน
เหรอมีเหรอ
อืม
มันเป็นยังไงสปาเกตตี
เป็นเส้น
เต้น
เป็นเส้นโอ้ยเป็นเส้นมาลวกเส้นมาม่ากินเฮือนนี่ห้าบาทนะ
ไม่ใช่สปาเกตตี้มันเป็น เส้นที่
เอาไหมแม่จะซื้อทำให้กิน
เอ้า แต่ห้ามหักครึ่งนะ
ไม่หักแล้วก็ลวกเป็นแท่งเลยแล้ว
สปาเกตตีของอิตาลีนะบ่
แม่
ใช่
ต้องซื้อแท่งมันมาเส้นมันมาแล้วก็มาแช่น้ำ
ตลาดมันไม่มีขายเหรอ
ไม่มี
บ่มีแล้ว
เอาไหมพ่อพาไปกินเมืองมิลาน
เมืองมิลาน
ที่ไหน
เมืองอินเตอร์มิลานเอซีมิลานพุ่นละ
เอซีมิลาน
นี่ตัวนี้มัน
อิตาลีพุ่นละ
หลุดออกตัวแม่หักกระจกออกมันหอบ
ไอพ่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สอง
อีตา
ตอนไป
งวดก่อน
นั้นก็ไม่ได้หลายแหละอีตานั้นเนาะ
กินพิซซ่ามานั้นทำไมเองไม่กินเบอร์
อะไร
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
ออกมาคือ
ได้ยัง
คือมันโครอันแอปเปิลเนาะ
ไม่
เออพอ
อืม
ทำไมตอนไปกินพิซซ่าทำไมไม่สั่ง
อืม
แปดสิบสี่ละ
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาไว้เบอร์
อืม
เข้าห้องน้ำเด้อ กินน้ำ
แปดสิบสี่ล้านพุ่น
อืม
โอ้เขาได้นั่นนะ
เฮาก็บ่ถือเนี่ยเนาะไปปิดหนีให้มัน
ปีนี้
ก็สือเป็นสุดหน้าสุดไง
มืดนี่
อืม เหมือนไงเขาคือเก่งเลยดีเนาะ
อันนี้เราเป็นพ่อค้าขายตลาดตรงนี้วะ
ไปหน่อย
ขายลอตเตอรี่แม่เขามีสิทธิ์ถือ
แช่
เอาบ่ ลงทุนนำกันเที่ยวละแปดพันใบ
เขาไปเนี่ยตื่นมากไปเลย
เอ้ยบ่แม่นเที่ยวละแปดพันบาท
ไม่ต้องหลอกขาย
คนคนบ่ซื้อฮะ
และอีก
คนซื้อบ่เรื่อง ก็จังหลายแม่ไอ้ปุ้ยฮะ
มันบ่ตื่นกันนั่งอยู่บนเหนือตื่นแต่เขา
แม่ไอ้ปุ้ย อันเขาซื้อบ่เบิดนะเราเราได้โอ้ ถูกตั้งหลายใบ
ได้แล้วคำเอาเหตุคือข่าวคำเอาเหตุคืออันอย่างคือข่าว ไม่จะลุบกับลุบ
มันบ่นั่นเออเขาตื่นมากเขาไปโหลดคือถึงเหือไอ้ดำ
อืม
บัดบัดเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้มาอยู่เลย บักสองทุ่ม
เขาเลยมีหลายแผงเขา
เขานอนแล้วผัด
<laughs> มา
มันมันยังเกี่ยวโป๊กโป๊กอยู่ โอ้ย หาเงินขับหาเงินเนี่ยก็
แผงเดียวก็ว่าเบิดอยู่ร้อยใบ
อ๋อ
อืม
ไปกะไปละสองอันนี้
ครับ อืม เนื้อปลาแซ่บๆ นะครับเนื้อ อร่อยเลย
อร่อยอยู่
อืม แซ่บหลายครับพี่น้องตำมะฮุ่ง
เจ็บคอ
อืม
ตั้งหัวให้เถอะ
ตำมะฮุ่งจากสวนนะครับ บักกะทินก็เลาะบ้านซื้อในแต่บักเครือๆพี่น้อง
มันก็เพื่อบุคคลเยอะ
ถึงอยู่น้ำฝนมันเกิดอะไรนะ
ยำไปปลูกยำหนาวจะปลูกใหม่
ยำสื่อก็คุณรถ
แซ่บครับปลาตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยมักน้อย จานก็บ่มีใส่มาเลยเนาะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม